บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USDCAD นะครับ USDCAD นั้นตลาดเรามองว่ายังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ซึ่งโซนแนวรับนั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสี่สองหนึ่งเจ็ดหก กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะวางคำสั่งในส่วนของ buy limit ไว้ที่โซนแนวรับ swing low วางคำสั่ง buy limit ไว้ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สาม ที พี นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สองหกสามสอง วางคำสั่งในส่วนของ buy limit ชุดที่สองนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สองศูนย์หนึ่งสี่ เอส แอล อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่สาม วางระยะ ที พี ไว้ที่ราคา หนึ่งจุดสี่สองหกสามสอง ชุดนี้นะครับ วางคำสั่งในส่วนของ buy limit ชุดที่สองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของ ยู แคนาดานะครับ